วันนี้มาเจอกับหมอในวันทำงานนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้ว ก็
มันเป็นเยอะกว่าที่เราคิดค่ะทุกคน เราไม่ควรรอเวลาเลยจริงๆ <laughs> พอดา
ใช่ แล้วก็มีเติมข้างบนด้วย เดี๋ยวให้ดูข้างบน นิดนึง ปุ้ง จากวาดกราฟเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพาคนไข้ของเราเข้าไปข้างในห้องเพื่อเตรียมตัวนะคะ ทำผมน่ารักมากเลย คนไข้เราที่นี่จะทำผมน่ารักทุกคนนะคะ
<laughs> ใช่ มีแกละมีแกละค่ะ
ใช่ ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากค่ะ ยังตื่นเต้นอยู่ยังคุมความตื่นเต้นของตัวเองไม่ได้ เดี๋ยวตื่นมาก็จะมีผมแล้ว จากตอนนี้ที่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ไม่ต้องห่วงไม่เจ็บแน่นอน
<laughs> ใช่ค่ะ ฝากฝากไว้ในมือหมอนุ่นแล้วนะคะ
ถ้ามาที่สามเอ็มแล้ว มาให้กำลังใจค่ะ
ตอนนี้ตื่นเต้นหมดแล้ว
ถึงจะรู้ขั้นตอนทุกอย่างก็ตื่นเต้นเหมือนเดิม
ใช่ตื่นเต้นเหมือนเดิมตื่นเต้นกว่าเดิมอีกค่ะเพราะว่ารู้ขั้น
<laughs>
เพราะตัวเองโดนทำไง
ตอนทุกอย่างเออใช่
เราก็กำลังเตรียมนะคะ รอคนไข้หลับก่อน จะได้ฉีดยา ฉีดยาชานะคะตอนนี้นะคะก็เหลือเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะไปพักเที่ยงกันนะ ก็จะจบช่วงแรกของการเจาะนะคะโทษนะคะที่ฝากขนมไว้เมื่อวาน ใช่แล้วยังไม่ได้มาเอาอะค่ะ อ่าอุ่นเลยก็ได้ค่ะอันนี้ก็เจาะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกคุณหมอพิงกี้
ก็ จริงๆแล้วไม่เจ็บเลยแล้วก็นอนยาวแต่ว่าคิดว่าน่าจะนอนอ้าปากคอก็เลยแห้งหน่อย
แห้ง
<laughs> ตอนตื่นมาคอแห้งหน่อยแค่นั้นเลยค่ะแล้วก็ไม่ได้มีเจ็บข้างบนอะไรเลยเนาะอันนี้เป็นปกติดีมาก
หลับสบายนอนกรน
ใช่หลับสบายนอนกรนเหนื่อยสะสมใครก็ตามนะคะทำงานหนักเหนื่อยสะสมเนี่ยนะคะ
มาปลูกผม
มันมาปลูกผมเพราะว่าจะได้นอนแบบหลับสบายไม่รู้เรื่องไม่มีเจ็บตรงไหนเลยนะคะอันนี้พูดจริง
อืม
นะน้องเพลเซสเลยตอนเช้า
ไว้ไปดู ตอนบ่ายอีกทีหนึ่งว่าจะนอนอ้าปากไหมค่ะ
ใช่เดี๋ยวดูตอนบ่ายอีกทีหนึ่ง <laughs>
ตอนนี้ก็เลิกงานแล้ว ทำเคสเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปพักกัน วันนี้เหนื่อยมากเลยค่ะ